นะครับ มีศิลปินหลายคนมาว่าสิเป็นนกพงศกรแม่นจักรพันธ์ แล้วก็ พ่อเฉลิมพล ผู้ใดเนี่ยเราก็จำบ่ได้นะครับพี่น้องก็ไปเบิ่งในเพจเสียงอีสานแล้วก็ของพวกเฮากัน วันนี้ก็จัดเต็มนะครับในรูปแบบของ The Musical ที่เก่าแล้วก็มื้ออื่นนี่ก็จะมีทีมศิลปินบางส่วนนะครับบางส่วนนะครับก็จะมี พี่แพรว พี่แพรวธิดาพี่โบพี่อ้อนแล้วก็พี่เอกวีรศักดิ์แล้วก็จะอาข้างสอดแจ้งนะครับนอกนั้นที่มาทำก็ยังอยู่คือเก่าก็มีการแสดง The Musical เหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะเปลี่ยน ปรับบทให้มันเป็นไปตามสถานการณ์จักหน่อยหนึ่งนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดลิงก์เข้ามาให้กำลังใจ นะครับผม เสียงว่ามีนอนบ่หลับเลย ป้าห้องเป็นเรื่องกระแส นอนบ่หลับเลย ขนาดว่าสินอนคักๆจาก2 มื้อเต็มเหมือนกัน โอเคครับฉากที่หนึ่ง เบิ่งเนี่ยล่ะเงี้ยมันก็บ่ปัดบ่กวาดปาดที่โถ เรียกให้เรียกสวนก็มีแตะกูส่วนกูก็บอกตั้งแต่แต่งงานกันที่แรกแล้วนี่แหละได้เมียคิดหูคิดกันไปเด้อสิบอกให้ แต่ที่สำคัญ คดีเดินข้าวเดินแพ้วยางออกมาปุ๊บก็ปล่อยหัว ปล่อยลูกไส้ใส่ ให้กระทบเมีย แพ้วก็ออกมาปุ๊บก็มาจับมาบ่ายนั่นบ่ายนี้ก็เอาไปกวาดมาปัดไม่อย่างก็ว่าไป อยู่เงียบอยู่เงี้ยนั่น อยู่เงี้ยผู้อื่นก็อยู่ อยู่เงี้ยผู้อื่นก็อยู่ซื่อๆเวียกว่างานการบ่สร้างแต่ก็ปัดเฮียนอยู่นะ ก็ปัดเฮียน ผู้เหตุการณ์แต่ว่าที่เรื่อง เอาล่างที่เขาบอกกันว่า ลองอย่าง ใส่ออก ตรงนี้ยิมพอนะครับ ยืมมาพวก พวกตะกร้าที่สามารถด้วย แค่แข้งล้างถ้วย ไม่ได้ สงสัยเขาบอกแรกมาก ผมไม่เปิดประตูห้องรถ
ออกไปได้สิใจโอ้ นอนเฉยเป็นหมาเนาะสูสองคนเนี่ย
เบิ้งเปิดห้องสักหก
คือเหมือนกับ
ใส่ว่าผีอัดหนาแล้วอ่อนไหมซะ เบิ้งรูปบัน
ไม่มีเลย มีแต่ฝาชีทอดเฉยๆเนี่ย
ห้องจะได้มาหกครับ ถ้าขันอยู่จังไหน โอ้ค่ะแต่คือเบ้าจักเมียจักมาได้เสียผ่านาแท้มากวางเอเล่อยู่แท้โอ้
เปิดแล้วเมื่อกี้
เฮ็ดหกป่านนี้นี่ไม่ต้องได้บวกค่าห้องหกความนี่โอ้ยเจ๊บวกค่าห้องหกแค่ไหนเอาไปห้องนี้
ถามแล้วบอกว่าอยู่ตรงของยังไม่ถูก
ใส่
อ๋อส้มตำ
โอ้ยตายแล้ว โอ้มึงเปิดห้องมึง
เอ๊ะ
ใช่ว่าเปิดอัดหนามึงเลย
เด็กน้อยสองคนนี่บ่ไหวอีหลีว่ะ บวกคือเก่าเด้อ หอยกระบวกบ้านกระบวก
เอาคิดมามันจากบาททั้งหมด เดือนนี้ ค่าห้อง2,500ค่าไฟอีก1,100เป็น3,500
เดือนนี้ค่าห้อง2,500ค่าไฟอีก1,100
เป็น3,500
เป็น3,500
บวกค่าห้องหกอีก500
บวกค่าห้องหกอีก500
เป็น4,000 ถ้วน
เป็น 4,000ถ้วน
โอนมา
โอนมา
อัน มื่นสองโอนได้ปะครับ
ว้ายบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ธนาคารล่มไหม
ธนาคารล่มเอาบ่ได้ เงินสดเท่านั้นเงินสดกันธนาคารล่มก็ต้องเอาเงินสดมา
เงินสดบ่มีครับ ยังในกระเป๋า50 บาทมาจับไปก่อนได้ปะครับ
บ่ได้
สิโอนบ่โอน
สิโอนบ่โอน
ถ้าบ่โอนมื้อนี้คือปิดไฟเด้
ถ้าโอนมื้อนี้คือปิดไฟเด้
มืออื่นสักครับเจมืออื่นสักครับ
หามาจ่ายหามาจ่าย
ผมจะโทรศัพท์กับบักโค้งนี่ไปจำมาจ่ายเจดอกมืออื่น
มือเจ๊มือ
อย่าตุกติกเด้
อย่าตุกติกเด้
มาสูนเถอะเนาะอุตส่าห์บ่นอน
กูมาสูนเถอะนะกูอุตส่าห์บ่หลับบ่นอนยากนะตายแต่ข้างห้องสองคนนี่คันบ่มีเงินบ่ลงเลยมัดเสาเด้อ ไปนอน ข้างหนทางพุ่น
จะฝากแล้วจัดเตยก่อนนะ มาเลยแล้วปุ๊บ มาแม่ สุริ สุริ โอ
โอมา
มา
เวฟมา
เวฟ
หมอหนาน้อย
นี่จบอ่างใช้น้ำมาเห็นนะทำไมเป็นผีไหม
เรียกเป็นเอิ้น
อันนี้ฉากต่อจากวัดเนาะ
ฉากสี่
แม่ครับต่อจากวัด โอ้ต่อจากฉาก
ฉากสาม
จาก ต่อฉากพี่ออดบ่
อันนี้ฉากสี่
แม่ครับแม่
วัดแอนซอ วัดแอนซอ
อ่ะก็จะขอของเรื่องหอบโทรมาคนละเปิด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 พวกกูอยู่นั่นแหละพวกกูอยู่นั่นแหละปุ๊บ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 มาปุ๊บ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 เอาออกสามมาแล้วซูมาอย่าง เอาขอของเลยเอาตั้งจิตไปนอน นกนกนกเปิดประตูนะนก
นกนกนกเปิดประตูนะนก
โอ้ยมันไผมาอีกแล้วนก
เอาเฮ็ดที่จะคนอย่าง
ย่านดี
นี่ไม่เป็น
ย่านดี
เออ
บักนกเปิดประตูให้กูได้ไหมบักนกไปไว้
ที่แรกเขาเข้าใจว่าเป็นยังกินบ่แล้วนะ
อย่าเข้า
เขาเปิดประตูแล้วก็แล่นตลอดเลย
แต่ว่ามันเตะเตะตีนบาทเนี่ย พอจะเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเอาสุเป็นเอียงสุเป็นเอียงนี่ อันลุกมึงยังกูสิร้อยของมึงเด้อ
ว้าว
ข้างของมุตุมีคนตาย
ว้าว แม่
ว่าอะไรกันไอ้โลกมึงข่อยจะนอนน้องของเจ้าเด้อ ข้างของมึงข่อยมีคนตาย เออเอาหอนี้ก่อนเนาะมันจะมานั่งก็จะบอกกัน
นกนกนกเปิดประตูให้กูได้แล้วบักนกไว้ไว้
โอ้ไปเบิ่งดูโวยบายครับแท้
ไอ้อีกจะมันบ่แล้วตัว
โอ้นกมึงเนี่ยกูอยู่น้ำสูเลยเด้อมึงนี่เด้อ
เอาเดี๋ยว
ไอ้มือนี่
สู้ขึ้นมาหลายคนแต่สู้มาเนี่ยเปียกไฟเปียกน้ำของมุกกู
ไอ้หมู่นี่หมู่ข่อยขอนอนน้ำเนี้ยห้องหมู่ข่อยมีอัน
ห่างห้อง
ห้องค้างหมู่ข่อยมีคนตาย
แม่นล่ะนกให้กูอยู่น้ำ
อยู่น้ำเนี้ย
ก็ บอกไปน้ำไอ้เลยแม่นไอ้
เมียนไอ้เมียนข่อยขอนอนน้ำเนี้ย
ผีโอ้ยจะยานให้ผู้ยิ่งตายพร้อม
เป็นตาให้โอ้
แต่ย่านให้
เป็นตาย่านให้ผู้ยิ่งตายเพิ่ม
เอา ข้างของซูเนี่ย
เออข้างห้องกูล่ะนก
เมียน
คู่นะตัดสินตายบักฮามึง
แหม มันผีนะผีอย่างผีนั่งล้ำอีกบัดดิ
คู่นะตัดสินตายไอ้ซอข่อย
เจ้าแม่บอกแม่ ไม่เป็นไอ้นกบอก
ว่ารู้นะมึงเจ้านี่ว่าผู้ใดตายเลย
ว่านั่งล่ำอีก
กู กูน่ะตัดสินถ่ายต้นนก
ว่าผีนั่งล่ำ
โอ
เกี่ยวไปน้ำกั้น
คู่นะตัดสินมัน มันเงี้ยจ้อยๆเลยสิ
เออ
โอ้ยสู้ไปหาอย่างเงี้ยผีมันบ่มีในโลกหรอกโอ้แต่บ่มีอยู่แต่ว่ามื้อนี้กูนอนบ่ได้ดอกข้างห้อง
นกกับบ่มีอยู่แต่มื้อนี้มื้อกูนอนบ่ได้ดูอยู่ข้างห้องทุกกูยาน
เออ เอาสิสู้กับปูสาดลูก ปูสาดอยู่นี่ก็อยู่ซั่นล่ะแต่ว่าสู้นอนข้างล่างเด้อ
เออ
ออกมานอนได้ซ้ำนี่ปูสาดลงปุ๊บ อัน นกมึงอย่ามึงบ่เสียเด้อ เขาว่า เห็นเล่าน่ะแต่งตัวนางรำมาลำหยังอ้อมหัวอยู่ แต่เขาว่าหนังเรื่องผีกัน
มึงอย่ามึงบ่เสียเด้อ มีคนบอกว่าเราแต่งตัวเป็นนางรำมาลำอ้อมหออ้อมห้องกูบักหัง ซุ่มกูอยู่บ่ได้อีหลีเด้
โอ้ย มึงงมง่ายบักหามึง
บอกเลย
บอกมึงน่ะงมง่าย ผีน่ะ มันก็มี ผีน่ะมันก็มีในจินตนาการซูน่ะ คนเฮาเกิดมา ก็ได้เห็นหนังผีก็มึงเคยเห็นอยู่บ่เอาว่าเป็นตัวจั่งใด
บ่
บ่
เคยเห็นเลยล่ะนก
บ่เคยเห็นแต่ว่า เขาเว้าแหม กูก็ย้านตัวขนลุกนอนก็บ่หลับ
เอาแน่ กูว่าผู้ใดล่ะกูสิหลง